คนครับ ครับผมหันออกซ้ายมาหันมาผมนี่ ได้ทุกคนได้ทุกคน
นะครับก็
ไม่ต้องดันมาแล้วพี่ไม่ต้องดันมาได้ทุกคนนะเดี๋ยวเป็นลม
ผลบุญเราเนี่ยมันก็เหมือนปลูกต้นไม้ต้นมะม่วงนะครับวันนี้มันยังไม่ออกดอกออกผลนะครับแต่ถึงเวลาที่มันออกดอกออกผลเนี่ยยังไงเราก็ห้ามมันไม่ได้บอกว่าเหมือนเราปลูกต้นมะม่วงเนี่ยวันนี้เรากินมันมันออกถึงเวลามันออกดอกเนี่ยออกผลเนี่ย มันออกมาจนเรากินไม่หมดเนี่ยเราบอกมันได้ไหมว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องออกแล้วนะของเก่ายังกินไม่หมดเนี่ยเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าหากถึงเวลามันยังมันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะออกเนี่ยมันยังไม่ส่งผลมันทำยังไงมันก็ยังไม่ส่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำไปทำไปเยอะๆทำไปเรื่อยๆบุญนำไปเรื่อยๆจะกลายเป็นบารมีนะครับ พอบารมีมันเหนือบารมีมันกลายเป็นวาสนานะตอนนี้เรายังบอกเอ๊ะทำบุญยังไม่เห็นผลเพราะเรายังไม่ข้ามคำว่าบารมีไปนะทำไปเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องใช้เงินหรอกครับใช้แรงกายใช้จิตใจครับการกระทำบุญด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเนี่ย นะครับทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกวันนะครับทำสะสมไปเรื่อยๆนะครับหลวงพ่อแม้นี่สร้างสมบารมีมาห้าหกสิบปีนะปัจจุบันนี้อายุแปดสิบหกขวบนะครับนะแปดสิบหกขวบ สั่งสมบุญบารมีมาไม่รู้กี่กี่ปีนะในภพนี้ชาตินี้นะครับกว่าจะมาสร้างได้เป็นรูปธรรมให้เราท่านทั้งหลายนั่นท่านแสดงออกให้เราเห็นแล้วครับว่าคนเราเขาเชื่อในสิ่งที่เราทำมากกว่าสิ่งที่เราพูดหลวงพ่อท่านแสดงให้เห็นแล้วกว่าท่านจะมีวันนี้นะครับลูกศิษย์ลูกหานับถือทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยท่านสร้างสมบารมีมาตั้งไม่รู้กี่สิบปีไม่ใช่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะได้เห็นผลเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเป็นความอดทนนะครับตั้งเป็นความไม่ประมาทในความดี ครูบาน้อยท่านได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าปลายทางมันคือสวรรค์นะครับเราก็อย่าไปสนใจระหว่างทางนะเพราะปลายทางมันคือสิ่งดีนะครับถ้าปลายทางมันคือนรกนะต่อให้ข้างทางมันดียังไงสุดท้ายมันก็ไปนรกอยู่ดีวันนี้เราท่านทั้งหลายเนี่ยมาปลายปลายทางของท่านคือสวรรค์นิพพานนะครับคือสิ่งที่ดีนะครับไม่ต้องกลัวยังไงปลายทางมันก็คือผลดีนะ